ฮัลโหล วันนี้เราจะมาว่าด้วยเรื่อง โทรศัพท์สัญญาณไม่มีเนาะ หรือว่าโทรศัพท์เนี่ยมันไม่สามารถอ่านซิมได้ หรือว่าขึ้นโทรฉุกเฉินตลอดเวลาแบบนี้เนาะ แล้วก็สัญญาณเนี่ยเป็นรูปกากบาท อันดับแรกที่เราต้องตรวจสอบคือ ลองถอดซิมแล้วก็ใส่ซิมใหม่เนาะ อึ๊ด โอ้ย ลองถอดออก ลองถอดออกเนี่ย ลองถอดออกแล้วก็ลองใส่เข้าไปใหม่เนาะ แต่ถ้ามันยังขึ้นเหมือนเดิม แบบสัญญาณกากบาทแล้วก็ขึ้นโทรฉุกเฉินเหมือนเดิมเนี่ย ให้ลองเอาซิมของเราเนี่ยไปเปลี่ยนเครื่อง แต่ถ้าสมมติว่ามันเปลี่ยนเครื่องแล้วยังเหมือนเดิมเนี่ย ให้ลองมาตรวจสภาพซิมของเราแหละว่าสภาพซิมของเราเนี่ยมันยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่ไหม เราก็จะลองถอดออกมาดู เออ ตกเลย เนี่ย สภาพซิมของเรา <laughs> ไม่ดีเลย เนาะ แล้วก็มาดูที่แผ่นทองของเรา ถ้าสมมติว่าใช้เนี่ยแล้วมันร้อนผิดปกติเนี่ย แสดงว่าเริ่มมีปัญหาละ แล้วก็ถ้าสมมติว่าแผ่นทองของเราเป็นรอยเห็นไหม อันนี้รอยเยอะมาก มันผ่านมาจากการเปลี่ยนโทรศัพท์หลายๆเครื่อง เวลาเราขูดออกอะแบบรูดเข้ารูดออกอะมันก็จะเป็นรอย เนี่ยแหละทำให้สภาพซิมเราเสีย แสดงว่าเราต้องไปเปลี่ยนซิมแล้ว ไปที่ ทรู Shop เนาะ แล้วก็เดินไปหาพนักงานที่อยู่ด้านหน้าที่กดเครื่องติดๆอะ แล้วก็เขาจะถามเบอร์โทร เอ้ย ตอนแรกจะถามก่อนว่ามาทำไม แล้วก็เขาจะถามเบอร์โทร แล้วก็กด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  แล้วเขาจะเอาบัตรให้ แล้วเราก็รอคิว แล้วพอถึงคิวเราปุ๊บใช่ไหม เราก็ ไปที่เคาน์เตอร์ค่ะ ที่เขาเรียกคิวเรา แล้วเขาจะถามว่า มาทำอะไรคะ เราก็บอกเขาไว้ว่ามาเปลี่ยนซิมค่ะ แล้วเขาจะขอบัตรประชาชน สิ่งที่ต้องเตรียมไปตอนที่เราจะไปเปลี่ยนซิมเนาะคือบัตรประชาชน แค่บัตรประชาชนอย่างเดียวก็พอแหละ พอเขาจัดการอะไรเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเอาอันนี้มาให้ ซิมใหม่นั่นเอง มันจะเอ่อสภาพมันจะเป็นแบบนี้เนาะ ซิมใหม่ของเรา แต่เบอร์เดิมด้วยนะ แกะออกมาเลย อันนี้คือแกะมาก่อนแล้วเนาะจะหักตามขนาดของเราได้เลยนาโนเราใช้นาโนหรือว่าซิมใหญ่ซิมเบอร์อะไรแล้วก็หักตามขนาดของเราแล้วก็เอามาใส่ เห็นไหมมาแล้วเห็นไหมแค่นี้แหละค่ะ ถ้าซิมเสียก็แค่ไป ทรูช้อป แล้วก็เตรียมบัตรประชาชนไปด้วย แล้วก็จะได้ซิมใหม่ออกมา โทรศัพท์เราก็จะเป็นเหมือนเดิม หวังว่าคลิปนี้จะสามารถช่วยทุกคนได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ